สวัสดีวันอาทิตย์ครับ วันนี้นะครับวันหยุด มาทำค้างองุ่นกันนะครับทำ บริเวณที่จอดรถนะครับ ต่อเติมออกมาข้างนอกครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับทำเสร็จแล้วครับ ต่อเติมออกมาประมาณ2.20 เมตรนะครับ โดยใช้เส้นลวดนะครับขึงนะครับ บริเวณด้านในนะครับก็ เชื่อมติดกับโครงหลังคารถ นะครับแล้วก็ใช้ลวด นะครับยึดไว้นะครับการ เขา โน้มลงมานะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับ จากนั้นก็ใช้ลวดนะครับขึง นี่ครับ เผื่อได้ทานครับ ลองทำดูนะครับ อันนี้องุ่น ที่ปลูกบริเวณที่จอดรถนะครับ นี่เป็นพันธุ์นิ้วแม่มดนะฮะ ก็กำลังแตกยอดขึ้นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันครับ สวัสดีครับ